สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะพาทุกคนไปรู้จักเก้านักแสดงจากซีรีส์เรื่องฮวาจื่อบุปผากลางภัย พวกเขาเป็นใคร เคยมีผลงานอะไรมาบ้าง ตามมารับฟังกันเลยค่ะ ซึ่งเรื่องราวย่อของซีรีส์จะเล่าถึงฮวาจื่อ บุตรีคนโตของตระกูลฮวา ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ และมีเกียรติตระกูลหนึ่งในเมืองหลวง นางปกปิดพรสวรรค์มาเป็นเวลา สิบห้า ปี แต่เมื่อตระกูลฮวาเกือบจะต้องล่มสลาย ผู้ชายในตระกูลถูกเนรเทศทั้งหมด ฮวาจื่อไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเปิดเผยความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง เพื่อช่วยเหลือครอบครัวให้กลับมามั่งคั่งได้อีกครั้ง โดยมีกูเยียนซีคอยช่วยเหลือ แต่ฮวาจื่อกลับไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วกูเยียนซีก็คือชายปริศนาสวมหน้ากากจากสำนักสัตดารา ที่เป็นคนควบคุมการจับกุมตระกูลฮวาของนาง ซีรีส์เป็นผลงานกำกับของคุณชูหวีปิน ผู้กำกับมากฝีมือ ที่ฝากผลงานระดับสูงไว้มากมายในวงการ ไม่ว่าจะเป็นจูเซียนกระบี่เทพสังหาร ซีรีส์จีนหมื่นล้านวิวสุดปัง ที่สร้างนักแสดงระดับแถวหน้าในวงการบันเทิงมากมาย ทั้งเจ้าลี่อิง หลี่อี้เฟิง หยางจือ เฉิงอี้ ฉินจุนเจีย อี้หยางเชียนซี เหรินเจียหลุน หวังจุนข่าย หรือซีรีส์เรื่องสตรีหานฉางเกอ ซีรีส์จีนที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ บทละครสนุกครบรส และดาวตกก่อเกิดรัก ซีรีส์จีนแนวแฟนตาซีเทพเซียนสุดสนุก ซึ่งนี่ก็คือผู้กำกับมากฝีมือ ที่การันตีความสนุกของซีรีส์ได้อย่างดีเยี่ยม เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักกับนักแสดงและบทบาทของพวกเขากันเลยค่ะ ตัวละครที่หนึ่งฮวาจื่อ บุตรีคนโตตระกูลฮวา รับบทบาทโดยจางจิ้งอี นักแสดงหญิงวัย ยี่สิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บ้านเกิดเมืองเส้าหยางมณฑลหูหนาน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสาขาการแสดงของสถาบันภาพยนตร์ปักกิ่ง สาวน้อยผู้มาพร้อมกับหน้าตาที่สวย และน่ารักจิ้มลิ้ม เธอเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ถูกจับตาโดยแมวมองมาตั้งแต่สมัยเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆ และจางจิ้งอีก็ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการนักแสดงรุ่นเยาว์ Star and Sea ร่วมกับนักแสดงอีก สามสิบเอ็ด คน ที่น่าจับตามองในอุตสาหกรรมบันเทิงจีน ไม่ว่าจะเป็นหวังจุนข่าย อี้หยางเชียนซี หลิวห้าวหราน โจตงหวี โจเย่ เฉินเฟยหวี เฉินตูหลิง และคนอื่นๆ ผลงานเด่นอาทิ เพียงรักแรกพบ ซีรีส์โรแมนติกยุคสาธารณรัฐ จากแพลตฟอร์มยูกูประกบคู่เฉินซิงซี่ ไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิง ซีรีส์รักโรแมนติกดราม่าจากค่ายยูกุ จางจิ้งอีประกบคู่เฉินเฟยหวี ซึ่งเป็นการโคจรกลับมาเจอกันอย่างเต็มรูปแบบ หลังจากที่ปี สองพันสิบเจ็ด พวกเขาเคยร่วมเฟรมกัน ในโครงการคัดเลือกนักแสดง Star and Sea อุ่นหัวใจด้วยไฟรัก ซีรีส์รักโรแมนติกดราม่าจากค่าย วี ที วี และไอชีอี จางจิ้งอีประกบคู่หวงจิงหวี พระเอกสายเครื่องแบบสุดเท่ และภาพยนตร์เรื่อง โคนคมพยัคฆ์ร่วมกับหวังอี้ป๋อ เหลียงเฉาเหวยและโจซุน ตัวละครที่สอง กูเยียนซี ลูกชายคนโตตระกูลกู้ รับบทบาทโดยหูอี้เทียน นักแสดงชายวัย สามสิบ ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เขาเป็นนักแสดงที่เคยติดอันดับนักแสดงทรงอิทธิพลต่อวงการบันเทิง สามสิบ อันดับแรกในปี สองพันสิบเก้า และเป็นนักแสดงชายสายร็อกโรแมนติกที่ได้รับการยอมรับในวงการ ผลงานเด่นอาทิ A Love So Beautiful นับแต่นั้นฉันรักเธอ เป็นผลงานสร้างชื่อที่ทำให้หูอี้เทียนโด่งดังในวงการบันเทิงแบบพลุแตก และได้รับการพูดถึงทั้งในและต่างประเทศ หรือผลงานเรื่องนายเย็นชากับยายปลาหมึก ในบทอู่ไป น้องชายพระเอก หัวกะทิแห่งทีม อีสปอร์ต นายขี้อายกับยายแก้มแดง หรือในชื่อนายเย็นชากับยายปลาหมึกภาคสอง ในภาคนี้ หูอี้เทียนก็จะขึ้นมาเป็นพระเอก แล้วก็มีบทบาทเต็มตัว และซีรีส์จีนย้อนยุคเรื่องแรกของหูอี้เทียน เดชเซียวฮื่อหยีปะทะฝีมือกับเฉินเจ๋ยหยวน ในบทของแฝดคนละฝา ตัวละครที่สาม คุณชายคนโตตระกูลเซิน เซินฉี เป็นอดีตคู่หมั้นของนางเอก รับบทบาทโดยอูซี่เจ๋อ นักแสดงชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บทบาทแรกที่ทำให้เขาก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว คือเรื่องรักใสๆหัวใจสี่ดวงปี สองพันสิบแปด ในบทคุณชายซีเหมือนเหยียน ผู้ที่ชื่นชอบในการดื่มชามากๆ ส่วนผลงานอื่นก็จะมี ฮูหยินน้อยจวนแม่ทัพ รับบทพระเอกประกบคู่ถังมิน ฮาดารุณแห่งฉางอัน รับบทพระเอกประกบคู่หวังอี้เวิน ยุทธจักรหัวใจน้ำแข็ง รับบทบาทเป็นพระเอกประกบคู่หยางฮุ่ยเวิน ย้อนเวลาเปลี่ยนชะตารัก รับบทเป็นอดีตคนรักเก่าของนางเอก และอาญารักประดุจฝัน มินิซีรีส์สั้นความยาวตอนละประมาณหนึ่งนาที ตัวละครที่สี่ น้องสาวของพระเอกที่แสนจะใสซื่อ ซาวเย่า รับบทบาทโดยหลู่วี่เซียว นักแสดงหญิงวัย ยี่สิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผลงานเปิดตัวในวงการบันเทิง คือซีรีส์แนวแฟนตาซีเทพเซียนเรื่อง คดีปีศาจแห่งเมืองไคเฟิง ทั้งภาคหนึ่งและสองค่ะ หลู่วี่เซียวรับบทเป็นฉีมู่อี้ลัว ส่วนผลงานที่ทำให้เธอโด่งดังปังปุริเย่ คือซีรีส์เรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิต โดยบทของซ่างกวนเฉียน นักฆ่าสาวฝีมือดีมากด้วยเสน่ห์ร้อยเล่ห์มารยาหญิง จนสามารถตกพี่รองตระกูลกง กงสร้างเจือให้มาหลงเสน่ห์เธอได้อย่างงดงาม บทบาทนี้ทำให้หลู่วี่เซียวถูกพูดถึงในเรื่องฝีมือการแสดงที่ดีล้น และใบหน้าที่สวยสง่ามีราศี ผลงานอื่นๆอาทิ ลำนำกระดูกหยก เจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนา จันกระจ่างกลางเงาเมฆ นายที่ใช่เวลาที่ชอบ สัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นสอง และบริการรักโลกฟิกชั่นประกบคู่จูเจิ้นถิง ตัวละครที่ ห้า คุณชายรองตระกูลเซิน เซินฮวน รับบทบาทโดยเปียนเฉิง นักแสดงชายวัย สิบเก้า ปี เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี สองพันสี่ หนุ่มน้อยผู้คว้าอันดับหนึ่งในการสอบเข้าสถาบันภาพยนตร์มหาวิทยาลัยปักกิ่ง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับท็อปที่ผลิตนักแสดงได้คุณภาพและจำนวนมากที่สุด เมื่อหนุ่มน้อยคนนี้คว้าที่หนึ่งมาครองได้ ฝีมือการแสดงย่อมไม่ธรรมดาแน่นอน และน้องเปียนเฉิงก็รับงานในวงการมาตั้งแต่อายุ สาม ขวบแล้วนะคะ ผลงานที่ผ่านมาก็จะมีซีรีส์เรื่องสองมิติพิชิตบัลลังก์ภาค สอง รับบทบาทเป็นตัวละครหลักในวัยเด็ก อัศจรรย์ศึกชิงบัลลังก์น้ำแข็ง รับบทบาทเป็นองค์ชายหยินคงซีในวัยเด็ก ไขปริศนาล่าขุมทรัพย์ภูเขาหิมะ รับบทบาทเป็นเซียวติง ยิ้มนี้โลกละลาย รับบทบาทเป็นเซียวหยาง และน้องเปียนเฉิงก็มีอีกหนึ่งผลงานที่น่าติดตามมากๆ และหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตา นั่นก็คือบทบาทขันทีวายจีในเรื่องวังเดียวดาย ขันทีหนุ่มที่มีความรักกับองค์หญิง แล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกจับแยกกันโดยประเพณี และวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีน เรื่องราวก็จบลงแบบโศกนาฏกรรมความรักที่แสนเศร้า ตัวละครที่ หก เซียจินอีสะใภ้สามของตระกูลฮวา รับบทบาทโดยอูหังอี นักแสดงหญิงวัย สี่สิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เธอเป็นนักแสดงหญิงชาวฮ่องกง ของสถานีโทรทัศน์ฮ่องกงทีวีบี นอกจากนี้ เธอยังได้รับรางวัลจากละครทางโทรทัศน์ภายในประเทศ สอง ปีซ้อน จนได้รับตำแหน่ง Triple ที วี Queen คนแรกของปี สองพันสิบเอ็ด ผลงานส่วนมากจะเป็นละครโทรทัศน์ภายในประเทศ ดังนั้นถ้าจะหารับชมนะคะ ก็อาจจะยากหน่อย ตัวละครที่ เจ็ด อูอี้เหนียง รับบทบาทโดยเฟิงฉูถง นักแสดงหญิงที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เธอสำเร็จการศึกษาจากแผนกดนตรีของวิทยาลัยอาชีวศึกษาและภาษาศิลปะต่างประเทศ มหาวิทยาลัยกวางตุ้ง ในปี สองพันสิบสี่ ฟางชูถงเข้าร่วมการประกวด Miss Chinese World ครั้งแรก และได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพยอดเยี่ยม ผลงานการแสดงอาทิ คีตาแห่งวสันต์ รับบทเป็นเฉิงเซียวหยา Smile to Life ยิ้มให้กับชีวิต รับบทบาทโดยอีเคอร์ฉิน และเรื่องรักจากอนาคต รับบทบาทเป็นเซินเซียงจิน ตัวละครที่ แปด หลี่โห รับบทบาทโดยหูชุนหยาง นักแสดงชายวัย ยี่สิบห้า ปี เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หูชุนหยาง เป็นไอดอลที่เดบิวต์จากรายการวาไรตี้ยาววิทยูปี สองพันสิบเก้า โดยมีจางอี้ชิง สมาชิกวงไอดอลระดับโลก เอ็กโซ เป็นโปรดิวเซอร์หลัก ในรายการนี้ หูชุนหยางได้อันดับที่ หก จากการแข่งขัน และเดบิวต์ในฐานะไอดอลอย่างเป็นทางการ ในชื่อวง ยูไน ผลงานการแสดงอาทิ ครึ่งทางรัก รับเชิญในบทลูกชายประธานซีกรุ๊ป และบอดี้การ์ดรักโลกฟิกชั่น รับบทบาทเป็นวีเลอร์ ตัวละครที่ เก้า พี่ชายนางเอกคุณชายตระกูลฮวา ฮวาพิงหยาง รับบทบาทโดยเฮ่อเลย นักแสดงชายวัย สามสิบห้า ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ผลงานอาทิ หงสาประกาศสิทธิ์ รับบทเป็นหนิงเฉิน เรื่องนี้ไม่มีใครแทนเธอได้ รับบทเป็นฉางตาเลอร์ อายูเซฟ รับบทบาทเป็นเฉินโม่ และตำนานรักผนึกสวรรค์ รับบทบาทเป็นอูกุย และนี่ก็คือนักแสดงทั้ง เก้า คน ที่แอดพาทุกคนมาทำความรู้จัก เอาจริงๆนะ ทีแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะดูเรื่องนี้ เพราะว่าช่วงนี้กำลังอินกับท่านอ๋องไก่กับมหาเทพอยู่ ยิ่งเจอพ่ออ๋องไก่ที่เราบาตาบาดใจ ก็ยิ่ง move on ยาก แต่ว่าฮวาจือเนี่ยจะมีซีนหนึ่งที่ทำให้แอดแบบต้องคิดดีๆคิดอีกทีแล้วก็รีบสมัคร วี ไอ พี ตามรับชม นั่นก็คือฉากน้องหลูวี่เซียวในบทสาวเย้ากับพี่ชายของน้องค่ะ ฉากนี้ก็เรียกน้ำตาได้พอสมควร เพราะว่าส่วนตัวค่อนข้าง sensitive เรื่องความสัมพันธ์ และตอนนี้นะคะก็ได้ติดซีรีส์เป็นที่เรียบร้อย บทดีมาก นางเอกฉลาดพระเอกหล่อโหด อยากให้ทุกคนได้ไปตามรับชมกันมากๆค่ะ ตอนนี้กำลังออกอากาศอยู่ทางยูกุนะคะ